ได้เวลาเราพักแล้วหว่าหวาต้องทำงานหน่อยละ
ใช่ค่ะ พี่ประวัติจะไปเปิดเป๋าซุปตาในคราวนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของเขานะคะ ดังนั้นก็จะมี
จ้ะ
moment แบบ
น่ารักอูา
แม่ล กหยิกแก้มหยอก น่ารักน่ารักมาฝากกันที่พูดถึงก็คือมุกดานรินทร์รักษ์ค่ะจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
จ้ะ
เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วค่ะอยู่กับมุกดานรินทร์รักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเจอลูกสาวอีกแล้ววันนี้
ใช่ นานมากหลังจากครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน
และวันนี้แม่ลูกกลับมาเจอกันแล้วค่ะคุณขา
<laughs> กลับมาเจอกันในหนังหนังภาพยนตร์รอบนี้
ใช่ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องผลงานเธอเอาเรื่องกระเป๋าก่อนวันนี้กระเป๋าเป็นยังไงบ้างคะกระเป๋ามุกดาใบเล็กแต่จุนะเธอ
ค่ะ จุมากเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะเสกทุกอย่างออกจากกระเป๋าใบนี้
หรือนี่คือกระเป๋าโดเรมอน
ใช่ประหนึ่งนั้นแหละพี่
อ่ะชิ้นแรกก่อนเลยขอบคุณค่ะ
<laughs> ชิ้นแรกขาดไม่ได้ค่ะ แว่นกันแดด
เป็นซุปตาเนาะพูดยากกันเนาะต้องมีแว่นนะเนาะ
เปล่าหน้าโทรม หน้าโทรมล้วนๆ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
เอาไว้อำพรางเหรอ
ใช่ คือแบบเวลาปกติชีวิตปกติอะหนูจะไม่ค่อยแต่งหน้า หนูก็จะแบบแล้วขอบตาหนูจะดำแบบเบ้าลึก ถ้าขาดแว่นมันก็จะดูแบบโทรมมาก ใส่ปุ๊บเราก็จะดูมีอะไรขึ้นมาทันที
เออก็เป็นจุดเด่นให้คนมองมากกว่าเดิม
ใช่
เอาแว่นตาละชิ้นต่อไปคุณขา
โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นง่ายๆกระเป๋าตังค์ที่ทุกคนต้องมี
เธอแต่มันอัด
มันอัดแน่น
สงสารน้องอ่ะ
คือจริงๆอยากได้คืออยากได้ไซส์แค่นี้
อ่าใช
แต่ว่าบัตรทุกคนมันมีเยอะทั้งบัตรแบบเครดิต
่ อ่าถูก
บัตรประชาชนใบขับขี่นู่นนี่นั่นอ่ะก็
แน่นมากคุณค่ะ
อัดๆไปเถอะเราค่อยว่ากันเนาะ
เออเดี๋ยวปลีแล้วค่อยซื้อใหม่จบ
<chuckles> ใช่มันมันปริแล้วแหละพี่เนี่ยหนูเอาไปแบบสปาตั้งหลายรอบอะ
เออเอาสิคุณขา
เพื่อเพื่อให้มันแน่นให้มันกลับมาแน่นไปหูฟังค่ะ
อ่า อ่ะของมันต้องมีถูกต้อง
อันนี้ก็ขาดไม่ได้ อย่างที่บอกคือถ้าวันไหนไม่พกอะซื้อใหม่
และที่บ้านคือหูฟังเยอะมาก
หนูมีหูฟังอันเนี้ยห้าอันห้าสี
เลิศ
เพราะว่าทุกครั้งที่ลืมอะก็รู้สึกเสียดายไงพอไปซื้อใหม่ก็จะแบบพี่มีสีนี้ไหมคะ ไม่อยากซื้อสีซ้ำมันมันจะย้ำเตือนตัวเองว่าแบบตัวเองเป็นคนขี้ลืมขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยให้ทายคืออะไร
อ่าถูกต้อง ใช่ หวีเหรอ
ใช่หวีและกระจกแค่
เธอมันเล็กไปไหมอ่ะ
<laughs> ก็มันสำหรับพกพาไง
แล้วถ้ามองเห็นเหรอ
เห็นค่ะแต่มันก็แบบเร็วๆแวบๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปคือกระเป๋ามันก็แค่นี้เนาะเราก็ต้องหาอะไรที่มันแบบเล็กๆน้ำยาบ้วนปากไม่ใช่บ้วนปากฉีดปาก
ใช่ก็ต้องหาของเล็กๆเข้ามา ฉีดอ่า
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีนิดนึงเนาะเพราะเล่นลบสมลบซีนไงเธอ
love scene ทีไรกินปลาร้าทุกทีงงมาก
อ่ะจริงเหรอ
จริงทุกครั้งก่อน love scene หนูจะกินส้มตำปลาร้าตลอด
เอาเธอมีแต่คนเขาว่าเออกลัวไม่กล้ากินปลาลงปลาร้าเดี๋ยวจะเหม็นอะไรไง
กลัวอะไรพระเอกมันก็กินนี่ <laughs> มันก็ไม่ได้แคร์หนูเท่าไหร่พระเอกแต่ละคนบางคนกินน้ำพริกบางคนก็กินปลาร้าก็แบบนัวๆเนาะ
อ๋อ อ๋อเรียกว่าได้นัวกันไปเลย <laughs> นัวกินปลาร้ากันไปเลย love scene แต่ละที
อันนี้ก็เป็นพวกแบบ
accessory ต่าง
accessory ใช่เป็นกำลงกำไล
ๆก็ต้องมีพก
อันนี้ อันนี้รู้ไหมพี่ว่ามันคือกำไลอะไร
ใช่เหมือนมี
มันคือหินที่แบบทำให้เราใจเย็น
จริงเหรอ
ใช่หนูเป็นคนใจร้อนหนูก็เลยต้องใส่หินเป็นคนที่ใจเย็น
อันนั้นมีความเชื่อตรงนี้ค่ะคุณขา
ใส่ไว้เวลาเราใจร้อนเราก็แบบมองมันให้เรารู้สึกว่าเออเราเป็นคนใจเย็น แต่ก็แบบ
แล้วช่วยได้ไหม
ไม่นะหนูหนูรู้สึกว่าหนูใส่ทีไรหนูใจร้อนขึ้นทุกทีเลยอะหนูก็แบบ
ร้อนกว่าเดิม
น้ำหอม
โอ้สงสารนะเธอแต่ละชิ้นต้องแบบต้องเล็กๆ
ใช่เราต้องซื้อทุกอย่างที่เล็กๆเพราะไม่งั้นสุดท้ายเราจะไม่ได้ใช้
อ่าถูกต้อง
แล้วเราก็จะแบบ
เห็นไหมคุณขาบอกแล้วกระเป๋าจุมากค่ะ
ต่อไปลิป สามแท่ง
เออ
gloss matte แล้วก็กึ่ง matte
เออเห็นไหม มันต้องพกนิดนึงนะเพื่อความสวยของเรา
แล้วต่อไปก็นี่ค่ะ
อ่าแมสมันก็ต้องมีนะตอนนี้นะเธอโควงโควิดมันยังหนาแน่นกลับมาแล้วคุณขา
แมสขาดไม่ได้ อ่ะลิปอีกอันหนึ่งลิปมัน
เออเอาสีทาให้หมดเลยสี่แท่งแล้วคุณขา <laughs> ของยังเยอะมาก
โทษนะ แล้วเนี่ยแป้งแล้วก็คอนซีลเลอร์
เออเห็นไหมทุกอย่างต้องเล็กหมด
อ่ะมันก็ กระเป๋าพี่หวานนี่
แน่นจ้ะคุณขาแค่นี้จบเลยวันหนึ่ง
จบแล้ว
ผลงานตอนนี้ของมุกดาค่ะเพิ่งเข้าโรงเอง
เพิ่งเข้าโรงเลยค่ะตอนนี้ สลิดโปรเจกต์ล่าค่ะเขาจะพูดถึง มนุษย์ในยุคยุคหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำของตัวเอง
อ่า
ทำให้โลกมีความย่ำแย่เกิดขึ้นและใช้ชีวิตยากขึ้น
อืม
ทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งที่คอยช่วยเราอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเราเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรมนุษย์ทุกคนไม่รู้ว่าคืออะไรแต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่อยู่เบื้องหลังและรับรู้และช่วยมนุษย์มาโดยตลอด
อ่ะถูก อ่า
ใช่ค่ะโดยที่ตัวเราเนี่ยก็ไม่รู้นะตอนที่เราทำภารกิจนู่นนี่นั่นไปเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่
คืออะไร
ฮิวมนุษย์มาโดยตลอด
อ่า
ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังตามล่าสิ่งที่เรากำลังค้นหาเพื่อเอามาฮิวมนุษย์ให้มีชีวิตรอดในทุกๆวันเนี่ยคืออะไรก็ฝากไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันด้วยค่ะ
เอออ่ะออกไปตามล่าพร้อมกันเนาะ
ไป
วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณมุกดามากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูคุณนะเธอสวัสดีนะคุณ
ไปเถอะไหนๆหนูก็บู๊เจ็บตัวขนาดนี้แล้วไปหน่อยไปเถอะให้
น่ารักสดใสตามสไตล์แม่ลูก แม่ลูกผูกจิต
แม่ลูก ตกลงหว่าเป็นแม่
<laughs> แม่ลูกผูกจิต
จ้า
<laughs>